สวัสดีครับผมช่างวัดนะครับก็วันนี้พามาชม งานที่จะส่งนะครับประดูลายเสือ ตัวนี้เนี่ยเพิ่งเพิ่ง พ่นเสร็จแล้วก็แห้งแห้งครับ ก็มาทำ คลิปให้ดูก่อนเพราะเวลาประกอบเสร็จนะ พอเราประกอบเสร็จเป็นหน้าไม้ที่พร้อมใช้นะ พอเวลาเราลงไปที่ YouTube นะครับ มันจะติดเหลือง เขาทำให้ติดเหลืองทำให้ผมนะ ไม่รู้สร้างรายได้ได้ไหม ผมขี้เกียจไป ทำเรื่องแบบว่าขออุทธรณ์ครับ อันนี้ก็เลยมาทำก่อนส่งงานให้ดูก่อนเลยแล้วกัน บางทีก็ติดเหลืองนี่แหละมันทำให้เราสร้างรายได้ไม่ได้ด้วยแล้วก็มาเอาผลงานมาให้ดูครับว่าเนี่ย ลูกค้าที่ไม่รีบ ผมก็จะทำงานประมาณนี้ให้ทุกจะได้อย่างนี้ทุกคน ผมก็จะเน้นเรื่องความเนียนความอะไรให้เลยครับถ้าไม่รีบนะแต่ถ้าท่านรีบ ผมก็รีบตามพอผมรีบตามแล้วมันก็ลำบากครับมันก็ลำบากก็อาจจะ ไม่ได้เต็มร้อยแต่อย่างนี้คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือโอเคแล้ว จบงานได้แล้วสวยๆ ตัวนี้เป็นประดูลายเสือนะครับส่งปราจีนบุรี เป็นทรงกำคอครับกำคอ ศูนย์ข้าง ตัวนี้เนี่ยแต่งครบ ปีก ตัดลาย ข้อปีกรองปีกพร้อมครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอนที่ เสร็จนะครับว่าจะ สวยงามขนาดไหน ฝากผลงานช่างวัดด้วยนะครับสำหรับงานของผมเนี่ย ก็จะเป็นงานสั่งทำอย่างเดียวนะครับจะไม่มีเป็นแบบผมขึ้นไว้แล้วก็ ทำเสร็จค่อยโพสจะไม่ค่อยไม่มันไม่ทันครับ ผมก็เลยเน้นให้ลูกค้าสั่งเลยอยากได้สั่งมาอยากได้ไม้อะไรให้สั่งเอา จริงๆนะคืออยากทำแล้วก็ค่อยโพสขายอยู่ครับแต่มันไม่ทันผมทำงาน ทำเองทุกขั้นตอนมันก็เลยลำบากนิดนึงงานก็จะช้าหน่อยแต่ก็ ผ่อนได้ยาวสุดห้างวดนะครับผ่อนจบถึงได้รับสินค้าสำหรับ น้าๆพี่ๆที่ไม่รีบนะครับ ถ้ารีบก็ ต้อง ก็คือรีบไม่ได้ถ้าสั่งกับผมห้ามรีบ แต่ก็จะมีกรณีพิเศษว่าแบบถ้ากำหนดเวลาไปสักเดือนหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมผมก็สามารถไหวครับก็ประมาณเดือนหนึ่งสี่สิบวันนี้ บวกลบได้ถ้าเป็นงานเรื่องงานด่วนสำหรับงานที่อยากจ่ายสดอะไรเงี้ยเพราะผมก็จะมีงาน ช่วงเวลาที่ทำงานก็สามารถทำงานอื่นได้ด้วย ก็วันนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ